Baby, baby. เอาไป
สีอะไรคะ
ปีมาแม่ อยู่ดี
นา อุ้ยเก่งอ่ะบีเก่งจังเลย เหมือนกันเลย เอ้ยทำยังไงพี่เขาทำยังไง เดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ให้ดูนะ
ตรงไหน พี่ติ๊กมาเก็บตรงนี้ก็ถนัดกว่า
น่าจะสนิทแล้ว ทำอะไรน่าจะได้แล้ว
จะเสร็จแล้วอีก5-6เส้นก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปแก้ฝั่งนี้อีกนะ
เมื่อกี้เอียงหัวไปได้อยู่เนาะ
ใช่เอียงได้แต่มันทับไปนิดนึงแต่เดี๋ยวค่อยไปแก้มีแค่สอง
ตอนฟันคอนฟอร์มนี่แหละ
เอาถามคุณหมอดิ
มาเจนเบบี้เนเจยา
คุณหมอทำอะไรอยู่คะ
อ่าใช่
ยาโน
จะเลิกงานแล้วค่ะ
ติดเครื่องไปเล ย
ถ่ายละครเสร็จแล้ว
แต่เหมือนแป๊บเดียว
มามา
เก่ง
เองเนาะ
มามา
จังเลยเนี่ย เสร็จแล้ว
เสร็จพอดีเล
จุ๊ จุ๊ จุ๊
ตื่นพอดีเสร็จพอดี
ย
จุ๊
ไงได้ครึ่ง 5 นาที
จุ๊ จุ๊ จุ๊
นอนอิ่มพอดีเลย
จุ๊ จุ๊จุ๊จุ๊
ร้องเพลง Baby Shark ให้พี่ดูให้พี่ฟังดิ
จุ๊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 
ร้องเพลงให้ฟังหน่อยสิ
เพลงอะไรนะ
Baby Shark Baby Shark อ่ะ
Baby Shark เหรอ
ใช่
Baby
Baby, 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 da do, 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 do.
ต้องเต้นด้วยสิ
Baby, baby, da, do, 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 do.
แล้วหมามีชัก ทำไง
Baby Shark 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 ใช่ไหม
Mommy, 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 da, do, do, do. Mommy, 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 da, do, do, do.
จุ๊บจุ๊บ
ปลา
ต้องเต้นด้วย
ด้วยนะ
ปลาปลาชัก
นะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บด้วยนะ
ทำไง
มันต้องเต้นด้วยไม่ใช่เหรอ
ปลาปลาชัก ร้องด้วยร้องด้วย
Ah, baby, day.
เบบี้เจ็บ
เจ็บ
เออไม่เจ็บ
เบบี้เจ็บ
เจ็บ
คุณหมอทำอะไรถามดิ
กลัวแล้วแหละเจ็บไหมลูก
โอ๊ย
หืม
โอ๊ย
จริงไหม
คุณหมอทำอะไรอ่ะเบบี้เจ็บเนาะ เนาะ
คันคันคัน
โอ๊ย
ดึงผมไงดึงผมไง